สวัสดีครับ พบกับเรา ช่องศรีดอกเงินช้างลายนะครับผม วันนี้เราพามาชมแม่พังนะครับ พังศรีดอกเงินของเรา นางเอกในช่องของเรานะครับผม นี่นะครับ นี่มีไก่ด้วย เราก็จะอาศัยอยู่วัดบ้านโคกใสนะครับ นี่ครับวัดบ้านโคกใสนะครับ ท่านใดอยากมาชมแม่พัง สามารถมาได้ที่วัดบ้านโคกใสตำบลจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่นะครับ แม่พังก็จะหันตามพ่อควานนะครับ <laughs> พ่อควานทำอะไรครับบอก นี่นะครับ นี่นะครับต้นไทรนะครับ
ครับต้นไทรครับผม
ตัดมาให้ช้างนะครับ เพราะว่า <coughs> อาหารช้างนี่หายากมากครับ ตัดต้นไทรต้นโพบ้างนะครับผม นี่แม่ควานก็เดินตามนะครับ แม่ทางเดินตามพ่อควานนะครับผม แม่พังจะติดพ่อควานมากนะครับ พาไปชมใกล้ๆนะครับผม นี่ นี่นะครับ <laughs> จะเดินตามพ่อควานนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะเดินไปทางนู้น แม่พังเดินตามนะครับ แม่พังก็จะอยู่ร่มใต้ต้นมะขามนี่นะครับมะขามมะขามใหญ่มาก นี่นะครับกำลังออกลูกเลยครับผม นี่แม่พังเดินตามแล้ว แม่พังจะติดพ่อควานมากนะครับดูท่ายืนเขาเท่
ถ่ายรูปไปเยอะ ไม่ดู
ถ่ายวิดีโอ
ครับเราถ่ายทำไมต้นมะขามเมื่อกี้ ตรงที่ สัญญาณด้านในตรง
นี่นี่เป็นพังสมบูรณ์นะครับผมอยู่อยู่ติดติดกันนะครับ พังสมบูรณ์นะครับ พังสมบูรณ์ปรับตัวได้เร็วมากนะครับกินหญ้าดีนะครับ เปลี่ยนอากาศเปลี่ยนภาคนะ โอ้ <laughs> มาชมพังสีดอกเงินกันนะครับ เดี๋ยวพ่อคอนจะเดินไปทางนู้นก่อน นี่นะครับก็จะอยู่ติดติดกันนะครับผม พังสมบูรณ์เอาย้อนแสง นี่นะครับจะอยู่ห่างกันประมาณนี้นะครับ เอามาผูกเฉพาะตอนประมาณสี่โมงนะครับแดดอ่อนๆนะครับ เอาพังสมบูรณ์มาปลูกใกล้พังสีดอกเงินนะครับเพราะ พังสมบูรณ์ไม่มีร่มอยู่นะครับตอนกลางวันพังสมบูรณ์พังสมบูรณ์จะผูกไว้ อีกหลักหนึ่งนะครับ อ้าว <laughs> วันนี้แม่พังได้ข้าวนะครับ ยดข้าวกินนะครับ ที่ชาวบ้านเขาให้ตัดนะครับผม ครับฝากติดตามให้กำลังใจช้างตกงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ